สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับช่องโมนิคโมเน่ Playtime อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับรายการครัวบนโต๊ะค่ะ อี พี สองแล้วนะ วันนี้โมเน่ก็จะมาทำขนมครกสิงคโปร์ค่ะ นะคะก็วัตถุดิบก็มีน้ำมัน อันนี้คือแป้งที่ผสมแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นพิมพ์ค่ะ มาดูกันเลยค่ะนี่ก็เอาน้ำมันทาก่อนนะคะ ทาทั่วๆเลย นี่ค่ะนี่ค่ะแล้วก็ปิดฝารอนะคะ เดี๋ยวรอเตาร้อนก่อนนะคะ ก็ร้อนแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะใส่แป้งเลยนะคะ อืม นี่นะคะใส่ลงไปเลย ปิดฝาพักไว้นะคะ นี่ค่ะแล้วรอไว้นะคะ กลิ่นหอมขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้นะคะโมเน่อันที่หยอดไปแรกๆนะคะมันก็จะดูไม่สวยแต่อันหลังๆสวยค่ะมันจะฟูขึ้นมาเลยเพราะยังไม่ได้ปิดฝา อันนี้ ก็จะแงะขึ้นมาเลยนะคะเปิดฝาก่อน ว้าว แงะดู ว้าวเนี่ยออกมาเป็นอะไรเลย อ้าวไม่ออก นะคะเอาออกไป นี่ค่ะ แม่ก็กินไปหลายชิ้นแล้วนะคะ จากการทำครั้งแรกโมเน่ก็ว่าอร่อยนะคะ เดี๋ยวโมเน่จะลองทำอีกสูตรหนึ่งค่ะเป็นสูตรชิ้นเล็กๆกรอบๆค่ะ แบบนี้นะคะ ข้างนอกจะเป็นกรอบๆข้างในจะนุ่มเลยค่ะโมเน่ชอบมากเลยค่ะ แบบนี้อร่อย เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมค่ะว่าใช้อะไรบ้าง อันนี้นะคะก็คือใบเตยที่ล้างแล้วเราก็จะใส่เครื่องปั่นค่ะ อันนี้ก็ปั่นน้ำใบเตยเลยนะคะ แป้งอเนกประสงค์ค่ะ แป้งมันค่ะ เทผงฟูลงไปนิดนึง แล้วตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วแต่ชอบความหวาน แล้วก็คนให้เข้าๆกันค่ะ แล้วใส่ไข่ลงไปแล้วก็คนค่ะ เทน้ำใบเตยกับน้ำกะทิใส่ลงไปในแป้งที่เราเตรียมไว้ค่ะ ใส่น้ำมันรำข้าวแล้วก็คนค่ะ พักทิ้งไว้สักสามสิบนาทีค่ะ เสร็จแล้วก็เทใส่พิมพ์นะคะ รอทานของอร่อยค่ะ